สบายดีจ้าพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้พบกับสาวนางพาแซ่บคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็สาวนางก็ได้อ่อมเขียดบ่าวอุ้มเป็นคนอ่อมเด้อพี่น้องบ่แม่นสาวนาง <laughs> เขียดไปหาตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นแหละสาวนางเขาก็ได้มาอ่อมมื้อนี้ผู้ที่ได้ถ้วยหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็ต้มไข่เป็ดให้น้องใหม่น้องมิวกินแจว
หาแต่เดินละเนาะ
แล้วก็ปลาแก้วปลาแห้งขั่วปลาแห้งกิน มามาพี่น้องมากินน้ำข้าวกินข้าวน้ำกันเมื่อสุขุสุคนกินข้าวยามแลงนำกันเด้อจ้า
สบายจ้ะป้าลุง
สบายดีจ้าป้าลุง
ดีพี่น้อง เขานำกันเด้อ
อืม แม่ไม่จ้างบ่เนี่ย
สบายดีจ้า
นั่งดีลูกนั่งดี
ปลาแก้ว
ไม่จ้างบ่เนี่ย
บ่มีอีหยังนี่ครับเอาขึ้นไปที่แล้วปกตาปกตาอยู่
แม่
เอาเอาเนี่ย
หมูค่ะ ไปซื้อปลาแก้วนี่ค่ะ ตู้อยู่สวรรค์ตลาดสวรรค์
ตานห้องเอา
<laughs>
กับหมู
แล้วก็เอามาขายอยู่เฮียน หวานเลยแม่ แล้วก็มีแต่มะเขือนำ
คือบอกเอา
ปลาตัวน้อยแบบพี่แหละ
ไม่ทำไมคือว่าชื่อมาให้กิน ดูนี่
ขายแต่ตอนเช้า
เอาคือว่าชื่อมา
มันมีคนสั่งน้ำเรา
เขียนกับไปหามื้อ มื้ออื่นยังลงไปงัดอีกว่าคือว่า อยากตัวใหญ่ขึ้นกว่าเก่าได้หรอก
อยากงัดอีกว่ะ
ยังงานอีกเด้มื่ออื่นมาผ่าโรงเรียน
อยากกินแต่ปลา
พี่โลโล
อืม
ปลาแก้ว
เบิ่งกันเตือน
อืมแซ่บ
มีเด้อเลยใหม่
ๆกินกับข้าวหรอก
เหมือนมากๆปลา
อืม มันคือว่าชื่อมาเนี่ยปลาอยู่เฮียนี่
เอานางวะ เอานางวะเอาคือขวดชนน้ำมันวะเอาข้าวหมักแบบนี้วะ ขวดน้ำมันกันใช่
ปลาปลาน้อยแท้
อืมกินลูกกิน
ปลาน้อย
เอิญปลาลุงกินผักนะ
ลุงป้านาอามากินน้ำกันเด้อจ้า
ลูกป้านาอามากินน้ำกันด้วยจ้า พอหันเขาเกิน
กินออมเขียดออมเขียด
ไก่ได้ไหม
มีทำกระปูเนาะ
อ้าวไฟหากระปู
ออมกระปูมือไหนลูก
ฮะ
กระปูกับมือไหนแล้ว
กระปูสามันนะ
อืม
แซ่บ อร่อยยับ อร่อย
อร่อยเยี่ยม น้องเมล ถ้าเรากินยาด้วยลูกเป็นหวัดค่ะ
โดย โอ้ย อันนี้ก็ป้าน้อยอันนี้
คนใหม่เนี่ยเลยเป็นวัดบักท่าบัก
ยัง
ยัง
ยังไงเนี่ย
ยังไงน้อง วัดเหรอ
ก็ห้อยยังหลาย
<laughs> ว่าทำไมน้องแมว
ถูกขึ้น มีหมูยังไหลอยู่นะ
ยัง น้องเขาเขาเลยกินยาหรอก คือตั้งคืนเอา
บริตัดบรินำบริตันดัง
ทำไมตันดังแบบ
ห้ากับห้ากับบตังดัง
ออกจากผักซี่ผักกาดส้มเนาะ
อืม
ผักขมมันแก่แล้วก็เลยไม่ได้เก็บขึ้นมา
กินบะหมี่ปลานี่
อืมเอาแบบบอมา
กิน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 
อืม
หน่วยให้เอื้อนใหม่กิน
อืม
กินกินกิน
หมูเอามาเอามาเอาปลาแก้วมาหาเถื่อละเก้าถุงหมด
เอามาขายเอามากิน
เอามาขาย
อืม
เอากระชื่นนะ
ส่งเท่าไหร่หรอก
ถุงละพันหนึ่ง
ส่งละพันหนึ่ง
กูบอกชื่อมากินอยู่เพื่อนนำ
อืม
ช่องอันช่องถุง บะ
จากกับไปซื้ออยโรงเรียนจากกับไปโรงเรียนแล้วจากก็ซื้อเอา
ฮะ ก็ไปขาย
ฮะ
ก็ไปขาย
อืม
จะเลือกเมื่อจะขาย คะแนนสั่งเอาคะแนนมีเบอร์
ถ้าก็ไปโรงเรียนหน่อยใหญ่เขาก็อยากไปแหละ
อืม
ถ้าอยากไปโรงเรียนหน่อยใหญ่
เอาแม่คันเฮา ออกห้องคันเฮาออกโรงเรียนตัวเนี้ยจะจะเอาเขาโรงเรียนใด
เอาโรงเรียนตัวนี้แล้ว
ถ้าอยากไปโรงเรียนใหม่แหละ
บ่
อืม
ของโรงเรียนเก่าอ่ะ ของโรงเรียนแล้วเพิ่งคือเก่านี่ฮะ
อยู่นี่คือเก่าเขาแล้ว
ถ้าอยาก แม่
คันคือเฮาบ่เห็นละ
แม่เนาเขาแม่เนาออกโรงเรียนน้ำผึ้งนี่
เขาอยากออกเขาอยากออกไปอยู่โรงเรียนประถมบ่
จะจ่ายไปโรงเรียนไหน ถ้าอยากไปโรงเรียนไหนใหญ่
ซื้อข้าวกินเองเนาะ
ถ้าอยากไปโรงเรียนไหนใหญ่
ผัดบ่มีผู้เบิ่งแล้วลูกคือโรงเรียนตอนเพลนไม่มีคนเบิ่งนะ
ฮะ
ในครูคนเนี้ย
อืมเขากับเมืองไทยคนมันมาล่ะ
ได้ไปหับไปส่งแต่ละมื้อ
ไหนไปหับไปส่งเลยนะตอนเช้าไปส่งตอนเพลไปหับ ตอนแรกมาส่งอีกหนึ่งโมง
เพราะว่าเขามาใหายนอน
แม่จะบอก
อ่ะ
เพราะว่าเขามาใหายกินกันแล้วแล้วแล้วก็ไปเนาะ
กินข้าวแล้วก็นอนนอนแล้วก็ไป
อืม
อยู่พุ่นพออยู่โรงเรียนน้ำเพิ่นพอกินข้าวอยู่พุ่นแล้วก็นั่น
ทำ
อืม
นอนอยู่พุ่น
โรงเรียนตอนนี้เออ อยู่มืดมือหาไปหับแต่ตอนแรก
ไปหับตอนแรกมาบัดเดียว เอาแม่โรงเรียนกันเลยค่ะ
คือการเมื่อ
อืม จบดีกินจบดีลูก
<laughs>
มันอาย
เขาอยากไป
ถ้าอยาก
พัดลม
ถ้าอยากไปโรงเรียนนายใหญ่
เขาอยากไปโรงเรียนเก่าฮะ
แม่เฮา หันเฮาออก
โรงเรียนเก่าตัวนั่นสิแม่
แม่เฮาออกโรงเรียนน้ำเผิงหาเจ้าที่ไหนเฮาไปโรงเรียนอย่าง นายใหญ่บ่ พ่อแม่
กินข้าวเลยนะ
อืม ไม่ถามลูก
นี่
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ไม่ถาม
กินข้าวน้ำกันแซ่บๆ
นั่งบอกว่า
น้องใหม่น้องมิวโซเลกันเนาะ
นั่งบอกว่าเขาไม่ยอม
ลูกก็โซเลกันอยู่
แม่นะ
เขาไม่ยอมเขาไม่ยอมพาไป
แม่
อืม
ยังยังไม่ยอม ไปยังไง
ไปขี่รถไฟ
หากระไป
น้องมิว
น้องมิวบ่ได้ไปน้องมิวบ่ได้เรียนหนังสือ
หากระไปหากระลัดขึ้นขึ้นหลุดหลุดแม่ก่อนแล้วเฮากะแล้วก็ลิ้นนั่งแล้วฮะ แล้วเราลงก่อนแล้วเฮาก็ลงไป
เออเอากินข้าวเดี๋ยว ถ้าเป็นไรน้อยๆเนาะ
เมื่อเฮา
อยากถึง
เมื่อเฮาออกโรงเรียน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 น้ำผมจะจะออกไปโรงเรียนอย่าง
เรียนยังก็ได้เนาะ
ให้ออกไปโรงเรียนใหญ่ๆไม่อยาก
อืมอืมอืม
นายใหญ่นายใหญ่กับโบนายใหญ่คือน้องคนหนึ่งละ
ไม่
กินข้าวลูก
กินข้าวเนาะ
อืม
เอาละจ้ะ
คลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย
กดติดตามให้ส่องสนางพาแสบเด้อจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบายป้าลุงลูก
บ๊ายบาย